Welcome to Prephim Channel
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับผมกับบุงกับบ่องนะคะใน
สวัสดีครับทุกคน
ค่ะในในใน
ในอะไรครับเพลงนี้ที่เราเลือกมาทำนะครับตอนที่เห็นเพลงนี้ออกมารู้เลยว่าผมจะต้องออกมาทำเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่เคยทำเพลงพี่เดย์เลยทั้งๆที่ไทเทเนียมเนี่ยคือสมัยเราฟังทุกวันอะยิง
อืมถ้าไทเทครบๆเรายังไม่เคยทำเนาะเรามีพี่เวเราทำไปเดี่ยวใช่ไหมแล้วก็ของของพี่ขันที่เราทำ
อืมอืม
one day แต่ว่านั้น
อืม
feat ด้วยไม่ได้เดี่ยวแล้วก็เนี่ยนะเราจะเป็นครั้งแรกที่เราจะของพี่เดย์
โอเคครับก็เพลงนี้ก็ขอทำเพลงของพี่เดย์นะครับผมเพลงนี้ก็คือเพลง Money Money นะครับ เอส ดี นะครับไทเท
อืม
feat กับแจ๊สสปุกนิกปะปยองกุ๊กกุ๊กนะครับผม
ฟังเพลงนี้แล้วต้องเป็นเกี่ยวกับเงินแน่
ไม่เกี่ยวก็แย่แล้ว Money Money ขนาดนี้
<laughs>
โอเคเดี๋ยวไปดู reaction เพลงนี้กันนะครับทุกคนแล้วก็ตามไป recap กันด้วยนะ Money Money เอส ดี ไทเท X Jazz เอส ดี
อุ้ย
เอ้ย
ตกใจ
โอ้โหลายแต่ละคนเนี่ยนะ
อุ้ยชุด เราอยากได้เสื้อแบบแจ๊ดอะ
นี่พี่เดย์
รอยสักนี่นะ ยิ้มยิ้ม
กูจะรู้สึกปลอดภัยไหมเนี่ยถ้ามีการแบบนี้ โอ้อยากมีอ่ะอยากมีอ่ะ
โอ้
เพลงนี้ตรงใจเรามากเลยวะทุกท่อนเลยอยากมีเหมือนกัน
เออ อ่า
อื ม
จะรวยมีเงินมีทองไว้คอยประดับบารมีอยากจะมีทรัพย์สินที่ดินคฤหาสน์ราคาแพงที่ไม่เคยมีใครใครก็อยากจะมีตังค์ใช้ของดีแบรนด์เนมให้มีศักดิ์ศรีอยู่ในสังคมที่หรูหราดูแต่หน้าตาภายนอกแต่ข้างในดูไม่ดีมีเพชรมีพลอยแต่จริงๆอาจจะปลอมเฮ้ยเอาจริงๆดิแต่งหน้าดูดีอาจจะพลาสติก
อืม อืม
อาจจะพลาสติก
ดูหน้าเธอดีดูเหมือนบาร์บี้เอาเงินมาจากไหนมาจาก daddy วันวันเอาแต่
แดดดี้
มาจากป่ามาจากป่า
เที่ยวเอาแต่ปาร์ตี้ นี่ชีวิตคนรวยอยู่แบบ crazy
โอ้โหอยู่โอเคซี่
ไม่ต้องทำงานเขาก็อยู่ได้เขาก็อยู่ฟรีแต่ไม่ใช่ชีวิตเราเราต้องดิ้นรนเพื่อจะหากินหา
หาเอ้ย
เอาไว้ซิ่งตอนจีบหญิง
ผิดธีมนะเนี่ยเสื้อน้ำเงินอะธีมเขาสีทองนี่เห็นไหม
<laughs>
อืม
อันนี้คนไม่รวยไงนี่คนรวย
อืม
<laughs>
อยากจะรวยทางลัดบ้างก็ซื้อหวยหน้าวัดแล้วก็ติดหนี้แทงบอลออนไลน์การพนันโอ้ยสวยแล้วก็ต้องหนีเดือดร้อนไปถึงครอบครัวที่ต้องผ่อนใช้มันไม่เข้าที่มีแต่กิเลสตัณหาเข้าสิงบังตามีแต่ความโลภมีแต่อัปรีบางก็ทำดีทำบุญเพื่อจะหวังผลมีหน้ามีตาอยู่ในสังคมแต่ที่จริงใจไม่โคตร
อืม
ดีนะ
ดำยิ่งกว่าคนจนตาดำๆอยากจะบอกเสียรมไม่มีความจริงใจในใจคนสมัยเนี้ยจริงเหรอคงต้องยอมคงต้องปลงให้ but you have to work hard ทำงาน เพื่อ จะ survive อยู่ในโลกใหม่เงินทองอาจจะสำคัญในชีวิตนี้ต้องใช้แต่อย่าลืมใจคนน่ะสำคัญซื้อไม่ได้ด้วยเงินเว้ย
What you have to work hard
ดีเด้อ
ชุดพวกเขาเนี่ยนะ
เออ
แต่ละชุดนี่โห
น่าอยากได้ชุดพี่แจ๊ด เนี่ย
อื้อหือโอ้โหรถ
โอ้
โอ้โห
อืม ไปไหนอ่ะ
อ้าว ปั่นดีไป
อืม
อยากรวยนะง่ายๆเลยนะบอกให้ Let's get it ท่องนะโมสามจบแล้วมึงก็ออกไปทำงาน Let's get it
จริงจริง จีช็อกจีช็อก
Let's get it
Let's get it
จริง จริง อยากมีเงินใช่ไหมอ่ะหว่องปะ ส่วนมนต์ออก
สวดมนต์ครับ
ส่วนวัน
นอน
นอนเลยโอเคค่ะไปฟังความคิดเห็นของพวกเราใน recap กันนะคะทุกคนตามมา